สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อ หุ้นกรุงเทพดุสิตเวชการหรือ บี ดี เอ็ม เอส ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจดทะเบียนจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองห้าหนึ่งสอง ในนามบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการ ด้วยทุนจดทะเบียน สิบ ล้านบาท โดยเริ่มเปิดดำเนินงานโรงพยาบาลกรุงเทพเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งห้า และนำหุ้นเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองห้าสามสี่ ต่อมาได้จดทะเบียนแปรสภาพบริษัทเป็นบริษัทมหาชนในปี สองห้าสามเจ็ด ปัจจุบันบริษัทเป็นผู้ประกอบการธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ของประเทศ โดยมีโรงพยาบาลเครือข่ายในไทยและกัมพูชาจำนวน สี่สิบหก แห่ง ดำเนินงานภายใต้ชื่อโรงพยาบาล หก กลุ่ม ได้แก่กลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพ กลุ่มโรงพยาบาลสมิติเวช โรงพยาบาล บี เอ็น เอช กลุ่มโรงพยาบาลพญาไท กลุ่มโรงพยาบาลเปาโล และกลุ่มโรงพยาบาลรอยัล บริษัทยังคงขับเคลื่อนกลยุทธ์ในการสร้างความแตกต่าง และเน้นการเติบโตในแนวตั้ง โดยพัฒนาศูนย์แห่งความเป็นเลิศ ทั้ง หก ศูนย์ ได้แก่ ศูนย์แห่งความเป็นเลิศด้านโรคหัวใจ โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่แรก และแห่งเดียวในประเทศไทย ที่เปิดให้บริการรักษาเฉพาะทางด้านโรคหัวใจ ด้วยความพร้อมทางเทคโนโลยีที่ทันสมัย ประกอบด้วยความเชี่ยวชาญของทีมแพทย์สหวิชาชีพด้านหัวใจ และมุ่งพัฒนาวิธีการรักษาอย่างต่อเนื่อง ในการดูแลผู้ป่วย โรคหลอดเลือดหัวใจให้มีผลการรักษามีประสิทธิภาพดีที่สุด ศูนย์แห่งความเป็นโรคด้านโรคกระดูกและข้อ ศูนย์กระดูกและข้อกรุงเทพที่ให้บริการรักษาพยาบาลแบบครบวงจร ที่มีความผิดปกติของกระดูก ข้อและกล้ามเนื้อ โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ทันท่วงทีต่อเหตุการณ์ฉุกเฉิน ศูนย์แห่งความเป็นเลิศด้านอุบัติเหตุ ศูนย์อุบัติเหตุในเครือ บี ดี เอ็ม เอส มีความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินแบบครบวงจร ด้วยการให้บริการดูแลรักษาผู้บาดเจ็บ ก่อนมาถึงโรงพยาบาลและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ที่มีภาวะวิกฤต รวมถึงการทำงานที่มีการสื่อสารแจ้งทีมอุบัติเหตุ เพื่อเข้ารับการรักษาการวินิจฉัย และการรักษาผู้บาดเจ็บรุนแรง โดยบุคลากรทางการแพทย์ เฉพาะทางที่มีความชำนาญในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ ด้านประสาทศัลยศาสตร์ ด้านศัลยศาสตร์หลอดเลือด ด้านศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิก ด้านการบาดเจ็บของไขสันหลัง ด้านศัลยกรรมกระดูกใบหน้าและกะโหลกศีรษะ ด้านศัลยกรรมหลอดเลือดหัวใจและทรวงอก ด้านการรักษาบาดแผลจากไฟไหม้น้ำร้อนลวก และการผ่าตัดแก้ไข ด้านรังสีรวม ศูนย์แห่งความเป็นเลิศด้านโรคกระดูกสันหลัง ให้การรักษาในด้านต่างๆประกอบด้วย ประสาท ศัลยแพทย์ ศัลยแพทย์ออร์โธปิดิก ประสาทแพทย์จิตแพทย์ สัญวิสัญญีแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์เฉพาะทางรวมกันเป็นทีมสหวิชาชีพ ซึ่งมีมาตรฐานสูงสุดในการทำงานเพื่อร่วมกัน วินิจฉัย ให้การรักษาโรคด้านกระดูกสันหลังอย่างครบวงจร โรคกระดูกสันหลังประกอบไปด้วยการวินิจฉัยที่หลากหลาย เช่น โรคหมอนรองกระดูก ทับเส้นประสาท โรคโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบ การติดเชื้อ เนื้องอก และโรคแต่กำเนิดบางโรค ศูนย์แห่งความเป็นเลิศด้านสมองและระบบประสาท สมองของมนุษย์ประกอบไปด้วยเซลล์จำนวนมากถึง หนึ่งหมื่น ล้านเซลล์ แต่ละเซลล์จะมีสายใยประสาทเพื่อส่งกระแสไฟฟ้าและสารเคมีเชื่อมต่อกัน การที่เราสามารถจดจำเรื่องราวต่างๆและรายละเอียดปลีกย่อยได้นั้น เป็นเพราะการเชื่อมต่อเหล่านี้ผ่านทางกระแสไฟฟ้าของระบบสมอง อย่างไรก็ตามในบางครั้งการทำงานของสมอง หากเกิดความบกพร่องขึ้น ก็อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพได้ ศูนย์ฟื้นฟูและสร้างเสริมสมรรถภาพระบบประสาท สถาบันระบบประสาท บี ดี เอ็ม เอส ศูนย์รังสี ศัลยกรรมสมอง ศูนย์ศัลยกรรมระบบประสาท คลินิกอัลไซเมอร์ คลินิกป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง คลินิกปวดศีรษะ คลินิกลมชัก คลินิกการนอนหลับ และคลินิกพาร์กินสัน ศูนย์แห่งความเป็นเลิศด้านโรคมะเร็ง โรงพยาบาลวัฒโนสถ โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านโรคมะเร็ง เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย มีความพร้อมให้บริการรักษาเฉพาะทางด้านโรคมะเร็ง ที่มีทั้งทีมแพทย์ สหสาขาวิชาและเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย อีกทั้งโรงพยาบาลวัฒโนสถ ยังร่วมมือการทำงานกับสถาบันชั้นนำในต่างประเทศ ตลอดระยะเวลาการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง เราเลือกเทคนิคการรักษาที่ดีที่สุดให้แก่ผู้ป่วยภายใต้แนวคิด การดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งแบบครบองค์รวม การขยายโรงพยาบาลเครือข่ายและธุรกิจสนับสนุนด้านการแพทย์ บริษัทได้จัดตั้งบริษัทย่อยแห่งใหม่ชื่อ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Resort เพื่อสนับสนุนการดำเนินธุรกิจ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic ให้ครบวงจร บริษัทกรุงเทพพรีเมียร์นายหน้าประกันชีวิต ซึ่งเป็นบริษัทบริษัทย่อยของบริษัท ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทกรุงเทพพรีเมียร์นายหน้าประกันภัย โดยขยายขอบเขตการดำเนินธุรกิจจากเดิม ซึ่งดำเนินการเฉพาะในส่วนนายหน้าประกันชีวิต เพียงอย่างเดียวไปสู่การเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยด้วย บริษัทกรุงเทพเฮลิคอปเตอร์เซอร์วิสเซสให้บริการเฮลิคอปเตอร์เคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินจำนวนสองลำ บริษัทกรุงเทพเฮลิคอปเตอร์ เข้าทำสัญญาเช่าเครื่องบิน จากบริษัทการบินกรุงเทพ เพื่อใช้เป็นอากาศยานในการเคลื่อนย้ายและรักษาผู้ป่วยของโรงพยาบาลในเครือ บี ดี เอ็ม เอส ทั้งในและต่างประเทศ บริษัทได้จัดตั้งบริษัทย่อยแห่งใหม่ชื่อ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic เพื่อพัฒนาโครงการศูนย์สุขภาพแบบครบวงจร ซึ่งเป็นธุรกิจด้านบริการสุขภาพ มุ่งดูแลให้ผู้ใช้บริการมีสุขภาพที่แข็งแรง ในองค์รวมทั้งด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงมีอายุยืนยาว บริษัทสหแพทย์เภสัช บริษัทในเครือ เปิดโรงงานผลิตยาแห่งใหม่บนเนื้อที่ สิบห้า ไร่ ในนิคมอุตสาหกรรมสินสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ด้วยเทคโนโลยีการผลิตยาที่ทันสมัย คุณภาพและมาตรฐานทัดเทียมโรงงานยาในต่างประเทศ ผลการดำเนินงานปี สองห้าหกหนึ่ง ก็มีรายได้จากการดำเนินงานรวม เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้าน สัดส่วนรายได้ ก็มาจากกรุงเทพและปริมณฑล ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่างจังหวัด สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ป่วยชาวไทยก็มีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวต่างชาติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างรายได้ของ บริษัทและบริษัทย่อย บมจ.กรุงเทพดุสิตเวชการก็มีรายได้ในปี สองห้าหกหนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน บมจ.สมิติเวช หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน บจก. บี เอ็น เอช สองพันเก้าร้อย ล้าน บมจ.ประสิทธิ์พัฒน์ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน บจก.เปาโลเมดิก สามพันสามร้อย ล้าน บจก.การแพทย์สยาม หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน บมจ.ศูนย์การแพทย์ไทย หนึ่งพันสองร้อย ล้าน บจก.เปาโลสมุทรปราการ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน เปาโลพระประแดง สามร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา สามพันเก้าร้อย ล้าน โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง สองพันห้าร้อย ล้าน โรงพยาบาลกรุงเทพตราด ห้าร้อยหกสิบสี่ ล้าน วัฒนเวช หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ล้าน โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต สองพันเก้าร้อย ล้าน โรงพยาบาลกรุงเทพนครราชสีมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน โรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลก เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ล้าน ธนบุรีเมดิคอลเซ็นเตอร์ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้าน โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ หนึ่งพัน ล้าน โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่น หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน โรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน โรงพยาบาลเทพากร หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้าน โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต หนึ่งพันสองร้อย ล้าน สมิติเวชชลบุรี เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน โรงพยาบาลกรุงเทพเมืองราช ห้าร้อยแปดสิบหก ล้าน โรงพยาบาลกรุงเทพสุราษฎร์ สองร้อยห้าสิบห้า ล้าน บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic หนึ่งร้อยสอง ล้าน อังกอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน พนมเปญ เมดิคอลเซอร์วิส ในกัมพูชา เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้าน National Healthcare แปดร้อยเก้าสิบหก ล้าน รวมรายได้จากการดำเนินงานหลัก เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน บริษัท เอ เอ็น บี หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน บริษัทสหแพทย์ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้าน บริษัทเซฟดัก เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน บริษัท เฟิร์ส เฮลท์ฟู้ด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้าน ครับนี่ก็เป็นรูปจำนวนเตียง แล้วก็อัตราการถือหุ้นร้อยละของบริษัทต่างๆในเครือ บมจ.กรุงเทพดุสิตเวชการ ก็มีหลักๆ โรงพยาบาลกรุงเทพมีจำนวนเตียงก็ สามร้อยเจ็ดสิบสาม เตียง โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาก็มี สี่ร้อย เตียง ถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาก็มีจำนวนเตียง สามร้อยห้าสิบ เตียง ถือหุ้นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง กลุ่มโรงพยาบาลที่ลงทุนถือหุ้นแต่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการบริหาร ก็มีโรงพยาบาลเอกอุดร มีจำนวนเตียง สามร้อยห้าสิบ เตียง ถือหุ้นอยู่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลรามคำแหง มีจำนวนเตียง สามร้อย เตียง ถือหุ้นอยู่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ห้าร้อยสามสิบแปด เตียง ถือหุ้นอยู่ ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องและการสนับสนุนด้านการรักษาพยาบาล ก็มีบริษัท บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic ทำธุรกิจด้านบริการสุขภาพเชิงป้องกัน บริษัท เอ เอ็น บี Laboratory บริษัทสหแพทย์ บริษัท General Hospital ผลิตและจำหน่ายยา น้ำเกลือและวัสดุภัณฑ์ทางการแพทย์ บริษัทเซฟดักจำหน่ายเวชภัณฑ์ บริษัท National Healthcare เอล Health ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ บริษัทไบโอโมเลกุล่า ห้องปฏิบัติการทดลองชีวโมเลกุล บริษัทกรีนไลน์ แชร์เซอร์วิสด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ บริษัทกรุงเทพเฮลิคอปเตอร์ บริการขนส่งผู้ป่วยทางอากาศ บริษัทเออร์วิง บริการด้านจัดเลี้ยง และอาหารให้แก่ผู้ใช้บริการ กรุงเทพประกันสุขภาพ และกรุงเทพพรีเมียร์ ทำธุรกิจประกันสุขภาพ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Resort ธุรกิจโรงแรม ครับ ข้อมูลทั่วไปของบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการ ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น มีหนี้สินรวมเพิ่ม หนี้สินรวมลดลงนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมเพิ่มขึ้น กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น อาร์ โอ เอ หรืออัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น อาร์ โอ อี หรืออัตราผลตอบแทนจากส่วนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น พี อี หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไร ปัจจุบันอยู่ที่ สิบเก้าจุดศูนย์ห้า เท่า พี บี วี หรืออัตราราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ สามจุดห้าสาม เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ ห้าจุดสองเจ็ด บาท อัตราส่วนเงินปันผล ปีล่าสุดก็จ่ายอยู่ที่ สองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการก็จ่ายปันผลปีละ สองครั้งนะครับ มีพาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาท มีจำนวนฟรีโฟลตหรือผู้ถือหุ้นรายย่อย หกสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็มีนายปาเสริฐ ปราสาททองโอสถ ถืออยู่ สิบหกจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ แปดจุดแปดเก้า บริษัทวิริยะประกันภัย ห้าจุดเก้าเจ็ด การบินกรุงเทพ ห้าจุดสองหนึ่ง นางสาวปรมาพร สามจุดสี่หก มีจำนวนหุ้นจดทะเบียน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านหุ้น ราคาต่ำสุดหนึ่งปีก็อยู่ที่ สิบห้าจุดหกศูนย์ บาท สูงสุดหนึ่งปีก็อยู่ที่ ยี่สิบหกจุด ห้าศูนย์ บาท บี ดี เอ็ม เอส ก็มี Market Cap อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น ล้าน เป็นลำดับที่ เจ็ด ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ